ฮ่า ว้า ตัดอะไรจ้าพ่อใหญ่ออส แล้วตัดกอไผ่กลับบ้านเหรอ
เนื้อ
มีสัญญาณ
ทุบใหญ่เนาะ
โอ้ไม่เลื่อม ขึ้นกดขึ้นได้บ่อาย เจ้าพาข่อยไปใดบ่เคยว่าสิกลับบ้านซื่อๆเนาะโอ้ เนี่ยบ่าย 2แล้วเนี่ยจะทันนาทูบไหมเนี่ย โอ้ยเสียงตัวเอง ตกใจเสียงเจ้าของไปแล้วไปสำรวจกิ่งไม้แล้วนุ่น จะทันนาทูบไหมพ่อใหญ่ออส ขึ้นบ่ได้ดอกเออหันคนเขาขึ้นได้มันบ่เหลือเจ้าดอกอายเอ้ย บ่ได้ อ้าวได้เฉยเลย เอ้ย แว่นตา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 พ่อใหญ่โอ๊ตแว่นตา มีสัญญาณไหมเนาะสวัสดี8ท่านนะคะ แว่นตาตก
ดี
โอ้ยเราขึ้นมาไปหน้านี่ดีๆเนี่ยล่ะ สั่งโอเลี้ยง กะสั่งบ่ใส่นมมันค่อยแซ่บบ่ เอ้ยขมมากเลย จะได้เงินว่ะโอ้ย ตกกาแฟก็ตกกันอยู่เนี่ย เออ จะว่าจักโมงแล้วคุณ
บ่าย 2
เออถอดออกอีก
อ๋อ
แน่น เออ แน่นอึกเลย ป๊าด มันคือเข้าคักแท้ ทุบออกอีก เออ มันหนีบ มันหนีบ หาวนอนเฉยเลย แม่ภาวนาสวัสดีนะคะ สวัสดีตอนบ่ายจ้า
มันขึ้นหนีบ
นี่ปะเนาะ มันเปียกว่ะ
ลอง ไม่ได้ ต้องไปช่วย
ดูพ่อใหญ่ออดปีนต้นไม้ แม่ภาวนา ต้นบักอย่างใหญ่เลย ต้นบักอย่างใหญ่เลยดู สวัสดี 17 ท่านนะคะ เวลาควาญออดขึ้นต้นไม้นี้มีการขอขมายกมือไหว้ตลอดนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นเหลื่อมนะคะนี่ ช้างกินได้ช่วงนี้แบบสุดยอดมาก ต้นมะเหลื่อม ต้นมะเหลื่อม เป็นต้นไม้ที่หายากมาก แม่จีดาภาสวัสดีค่ะ ขึ้นต้นเล็กแล้วก็ไปขึ้นต้นใหญ่ แม่จีดาภาไปรับ YouTube ให้หนูหน่อย คิดว่าไปไม่ทันอาทูบแน่ๆเลยเนี่ย จับดีๆเด้อพ่อใหญ่ออด ต้นสูงนำ มาท่าตูมนะแม่จิดาภาเนี่ย ทำไมมีดเอาออกยากแท้ มันไอ้นี่มันเปียกอะแม่จิดาภา <laughs> ปอกมีดมันเปียก แล้วทีนี้เวลาเราเอามีดใส่แล้วมันหนีบ มันหนีบ มันหนีบปอกมีดมัน ข้างในมันเปียกอะ โอ้ย พุ้น ขามไปพุ้นแล้ว เดียว มองเห็นไหมเนี่ย มาท่าตูมนะคะแม่เนี่ย มาเปิดบัญชีออมสิน มาเปิดบัญชีออมสิน โอ้รอตั้งนาน เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มหัศจรรย์มากแม่จิดาภาแม่ภาวนาเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากจริงๆนะ หนูน่ะไปกดบัตรคิว หนูไปกดบัตรคิวบัตรคิวหนูได้หมายเลข727บัตรคิวหนูได้หมายเลข727แล้วทีนี้หนูได้สมุดบัญชีมาหนูก็เลยบอกให้พ่อใหญ่ออส ไปซื้อลอตเตอรี่หมายเลขบัญชีอันนี้แต่มันไม่มีหมายเลขบัญชีอะไรหรอกจำไม่ได้แล้วตอนนี้อย่าเพิ่งถามว่าหมายเลขบัญชีอะไรนะเลขท้าย3ตัว หนูจำไม่ได้แล้วว่าโอ้นุ่นไปตีข้างบนแล้วนุ่น ดึงไม่ออก ทีนี้มันหาไม่ได้พ่อใหญ่โอ๊ตเขาก็เลยจับ หมายเลขลอตเตอรี่มา727ตรงกันกับหมายเลขหนูเป๊ะเลยหนูยังไม่บอกควานโอ๊ตนะตอนนั้นหนูบอกว่าคุณไปจับลอตเตอรี่เมืองนี่เอาหมายเลขนี้เด้อหมายเลข หมายเลขบัญชีเลขท้าย แต่ก็ทีแรกว่าจะบอกว่าคันมันบ่มีหมายเลขบัญชีเลขท้ายก็เอา หมายเลขบัตรรอหมายเลขรอบัตรคิวก็ได้แต่ก็ยังไม่ได้พูดไงแต่บังเอิญพ่อใหญ่โอ๊ต เขาไปจับเอาหมายเลข หมายเลขบัตรคิวมา727บังเอิญมากเลยเขาเรียกว่ามหัศจรรย์มากเลยแม่จีดาภา <laughs> เลขท้ายอะไรเนาะ6อะไร628หรือเปล่าจำไม่ได้เมื่อกี้ จำบ่ได้หรอต้องไปเปิดดู เออ นี่อย่างอร่อยจะบอกให้กรอบครับกรอบ เนี่ยเขาจะขยายถนนอีกแล้วนั่นเนี่ยโอ้ไม่ได้ขยายแล้วเพราะว่า เสาไฟมันอยู่ติดถนนแล้ว แต่มันมียางนะเนี่ยต้นมะเหลื่อมแต่ช้างกินดีมากเลย มันมียางมันมียาง เวียนหัวไหมแม่ FC เวียนหัวไหมเนาะเวียนหัวไหม เอ้าแม่ภาวนามาแล้วก็ไปแล้วบนนี้ ยังไม่ได้พักเลยวันนี้ ตัดหญ้ากลับมาก็เกือบบ่ายโมงแล้วอาบน้ำ มาก็มาท่าตูมเลย ยังไม่ได้ป้องดากเลยวันนี้โอ้ ไม่คิดจะให้คนสวยนี้หยุดพักเลยพ่อใหญ่โอ๊ตเนี่ย ว้า สวัสดี 28 ท่านนะคะ โอ้ พี่เจ สวัสดีค่ะ ขนุนได้สมัครเข้างานช้างแท็กซี่ไหมคะ นี่แหละแม่เจมาเนี่ย มาเปิดบัญชีเพื่อขนุนเข้าอบจ.นี่แหละ <laughs> คนสวย คนสวยค่ะพี่เจ คนสวยบ่มีผู้ใดบอกข่อยว่างามข่อยก็เว้าเจ้าของนี่ล่ะ คนสวยและรวยมากค่ะ มาทำไม อ๋อ ถามคุณสุปราณีใช่ไหมว่ามาทำไม เกิดเป็นเมียควานออต้องอดทนเพิ่นว่า <laughs> โอ้ย ตอนนั้นเลิกกันไปแล้ว ยังสิกลับมาหากันอยู่ ก็บอกว่าหยุดเอาแล้ว หยุดเอาแล้วอะ ดีใจจังขนุนมีเงินเดือน แม่จะได้บ่นน้อย โอ้ย บ่นเหมือนเดิมแหละ บ่นเหมือนเดิม บ่นเหมือนเดิมค่ะพี่เจ เพิ่มเติมคือมากขึ้นค่ะ สวัสดีคุณข้าวหอม คุณเจ แม่จิดาภาว่าเยเยเพิ่นว่า มาทำไม มาให้คนถามจ้าข้าวหอมมาให้คนถาม พอหรือยัง ยังไม่พอ ต้นมะเหลื่อม ต้นมะเหลื่อม บ่นเยอะกว่าเดิม <laughs> บ่นเยอะกว่าเดิม เขาเปิดรับสมัครแล้วใช่ไหม เขาน่าจะเปิดแบบทางในน่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกแม่จิดาภาเอ้ย อย่าถามเรื่องสมัครสร้างข่อยเถอะข่อยบ่ฮู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องหรอกเนี่ย มีแต่คนเขาโทรมาบอกเฉยๆ ลูกน้องหนูโทรมาบอกลูกน้อง <laughs> ลูกน้องโทรมาบอก <laughs> ลูกน้องหนูโทรมาบอกให้ไปสมัครช้างเพิ่นว่า <laughs> คราวนี้ปุ้ยต้องไปไลฟ์เวลาไปทำงานด้วยนะคะเพิ่นว่า โอ้ย จะได้ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> รอดูค่ะแม่เจแม่เจรอดูรอดู สามีขึ้นต้นไม้ก็มีโอกาสเมาส์สามีเพิ่นว่า <laughs> มีดมันบ่เข้าบ่พ่อใหญ่ออด อาหารช้างเพียบและเห็นแม่ๆนั่งช้างออนไลน์กันด้วย โอ้ยเนี่ย โอ้ยหนูอาหารหนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่ถ้าแม่ๆนั่งช้างออนไลน์นี่หนูสุดยอดเลยหนู ขนุนบรรทุกได้เป็นพันเลยนะจะบอกให้ เป็นพันคนเลยนะ <laughs> ช้างแท็กซี่เนาะ <laughs> แม่เจไปเฝ้าทิพย์เด้เพิ่นว่าโอ้ย หนูไม่ต้องเฝ้าหรอกระดับทิพย์น่ะแม่เจเอ้ยเปิดไปกระเป๋าก็เห็นแล้วพ่อใหญ่ออสวางกระเป๋าไว้หนูก็เห็นแล้วไม่ต้องไปเฝ้าเลย ใครไปรับอาคำสิง <laughs> แม่จีดาภาไงข้าวหอมบอกให้แม่จีดาภาไปรับอาคำสิงแทน เออมาแล้วลงมาแล้วนี่ ต่อไปจะเอาไม้ขึ้นรถแล้วทีนี้ ไม่ไปเฝ้า เข้ากระเป๋าควานโอ๊ตหมดโอ้ยเขาได้ออกได้เด้อกระเป๋าพ่อใหญ่โอ๊ตอ่ะ <laughs> กระเป๋าพ่อใหญ่โอ๊ตเข้าได้ออกได้อ่ะแม่เจเอ้ยโอ้ยลูกชายฉันแม่ปุ้ยจะให้นั่งอะไร เยอะเหมือนว่า <laughs> บรรทุกได้เป็นพันน่ะ เอาสิมี FC มานั่งเป็นพันคนบ่เอาคิดดูคิดดูลงมาแล้วคำสิงใหญ่ลงมาแล้วจ้า ถึงอย่างน้อยก็ถือเขาดาคือบ่เอากิ่งไม้ขึ้นรถอีกละบัดนี้ ด่าข้าวหอมเลยเด้อข้าวหอมไม่ยอมเอากิ่งไม้ขึ้นรถเนี่ย คุณข้าวหอมสุพรรณไปตอนนี้น้องยูให้แน่ๆเขาว่า <laughs> น้องยูร้องไห้แน่ๆโอ้ยไม่อยากจะพูดเลยเสื้อแขนยาวก็ไม่ได้เอามานะเนี่ยหมวกก็ไม่ได้เอามา โอ้ยคือมาเจ็บหลังแท้น้อบัดนี้ <coughs> ทำงานละ อุ้ยวัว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 ซื้อวัวไหมข้าวหอมนุ่นวัวไปแล้วนุ่น เดี๋ยว29เธอจะมาสุพรรณบุรีทำไมอ๋อ ไปไอ้นี่ไปทำบุญบ้านใหม่เขาน่ะครบกี่ปี2 ปีบ่ เผอิญว่ามีคน อยู่ในหมู่บ้าน เขาไป ซื้อที่ซื้อทางอยู่นั่นแล้วก็เขาก็สร้างบ้าน ครบรอบ1 ปีหรือเปล่าเนาะ ไปใส่บาตรบ้านใหม่ อย่าลงมาแห้งเด้อตกลมเด้อ จริงไปจริงอะโดวิเว้าเล่นจังใดเนาะรถฟรีเนาะ รถฟรีเนาะไปรถบัส ฝากครูไว้ก่อนคำสิงอาแม่ รออาแม่แป๊บนะ <laughs> คำสิง เอามาเรียก YouTube คำสิงเหมือนแม่ควานแล้วทีนี้เขาหอมดีโอ้ยอะคำสิงน้อยเนาะ คำสิงเอ้ยคำสิง บักคำสิง อำเภออะไรหนูไม่รู้เดี๋ยวหนูต้องไปศึกษาก่อนหนูไม่รู้หรอกว่าอำเภออะไรแม่จิดาภากิ่งไม้ขึ้นรถก่อนนะคะ ว้ายมาไลฟ์บ่ายว่าหนูนับสวัสดีนะจ๊ะหนูนับในเมืองหรือนอกเมืองเอารายละเอียดมานะโอเคค่ะโชคพูดไปเรื่อยไม่จิตอะค่ะ เริ่มไม่ไว้ใจละเพิ่นว่า ไลฟ์แล้วก็มาบ่นนำสงสัยจะหนีไปกินหมูกระทะแน่เลยค่ะเมื่อวานพูดอยู่เพิ่นว่า เอาเชือกมาให้หน่อยข้าวหอม ไปรับอาคำสิงให้หน่อย โอ้ยฮ้อนแล้วโทรศัพท์ โทรศัพท์ฮ้อนแล้วครับ โทรศัพท์ฮ้อนแล้วครับ โทรศัพท์ฮ้อนแล้ว ไม่มีร่มเลย แต่มึงโทรศัพท์สินกเด้อบัดทนี ดูโทรศัพท์จะนกนะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านเลยจ้า โยนใส่หัว โยนใส่หัวฉันเลย นกละวะ นกหรือยัง พี่อิง พี่อินคุยกันไปก่อนนะคะพี่อิน รับมีดอยู่ใส่คุณ โอ้ร้อนจีเลยจ้าสวัสดี39ท่านนะคะจัดเต็มลำรถเพิ่นว่าน่าจะเอารถ12ล้อมานะ ยืนทำไม ทำต่อค่ะ FC ก็ว่างเนาะเขาว่า เปิดให้ FC มาคุยกันว่าเหมือนเปิดไว้งั้นๆแหละใครจะแวะเข้ามาก็เชิญ <laughs> ใช่ไหมข้าวหอมเออ FC ว่างเนาะข่อยบ่ว่างเนาะ เปิดไปงั้นแหละ ฮ้อนมากเลย <sighs> ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง มันอยู่ในกระทะทองแดงเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปหาคำสิงกันนะคะ บักคำสิงมืดมาแล้วบักคำสิง <laughs> ส้มตกนรกทุกวันนี้ก็ตกนรกแล้วแหละข้าวหอม พี่อินว่างเหรอคะพี่อิน ปลาไปไหนก็เห็นแต่คนมีแต่คน ปลาไปไหนเห็นแต่ แม่คนอ๋อปลาไปไหนเห็นแต่แม่คน ไหนปลาเห็นแต่ไม้เขาว่าโอ้ยหัวข้อให้คนเข้ามาเนาะ หนูนับไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย หัวข้อกับเนื้อเรื่องไปคนละทางพี่อิน เหมือนจะน่าสนใจวะสนใจเลยเนาะได้สิกับพี่อินเพิ่งเห็นว่าเขียนแม่ปลากินลูกอะไรของแม่ <laughs> กินลูกอะไร <laughs> ทางนี้น้ำท่วมแล้วเอ้าน้ำท่วมก็อยู่หาที่ขึ้นวะเนาะ ผู้ใดเนาะข้าวหอม อยากรู้หมายเลขบัญชีใหม่ไหมของออมสินน่ะ ผู้ใดเนาะสิเป็นถุงเงินให้เนาะนี่ ไปเปิดบัญชีมาพี่อิง พี่อิงอยากรู้หมายเลขบัญชีหนูไหมหนูจะบอก ไม่จ้าเพิ่นว่าเดียไปเปิดออมสินมา แม่จีดาภา ขวัญถุงขวัญเงินนะห่วย อาทูบค่ะคุณน้ำ ทางนี้ท่วมแล้วผู้ใดไปรักคำสิง โชว์จริงๆคนว่าเดี๋ยวก็จะมาสุพรรณ นะไม่กลัวควานออสเหงาเหรอเพิ่นว่าโอ๊ย แกไม่เหงาหรอกแกด่าช้างทุกวันอยู่เนาะฝนรินแล้วเนี่ยเห็นไหม อ้าวเอาไปเลยจ้าหมายเลขบัญชีแม่จีดาภาแคปไว้นะคะแคปไว้แคปไว้ แคปไว้เด้อนี่ 020473731 683โอ้ จำยากมากเลย ฝนตกแล้วจ้าฝนตกแล้วพ่อใหญ่ออสเจ้าอย่าขับเร็วสิ ถนนมันมื่น